สวัสดีค่ะ ภูพิคเมืองหละปูนค่ะ วันนี้เรามีเมนูเจอีกเมนูหนึ่งนะคะมาฝากค่ะ ได้กลิ่นอายของอาหารเหนือค่ะ นั่นก็คือเมนูน้ำพริกอ่องเจนั่นเองค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยนะคะ ฟินมากๆเลยนะคะ ทานพร้อมกับผักสดหรือว่าผักต้มตามชอบนะคะ อร่อยค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศค่ะ เต้าหู้ขาวนะคะ น้ำตาลทราย พริกแห้งค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเจนะคะ ก็จะมีพวกผักสดหรือว่าผักต้มตามต้องการเลยนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้มเต้าหู้ขาวกันก่อนค่ะ นำเต้าหู้ขาวใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ในการกินเจนะคะ จะงดเว้นเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็จะมาทานพวกผักผลไม้เต้าหู้ธัญพืชต่างๆทดแทนโปรตีนจากสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะใช้โปรตีนจากเต้าหู้ขาวนะคะ มาทดแทนเนื้อสัตว์นั่นเองค่ะ เพื่อให้ร่างกายเราได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ เมื่อเราต้มเต้าหู้จนนิ่มดีแล้ว เราก็ตักขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรานำไปยีค่ะ เราก็ยีเต้าหู้ขาวตอนที่ร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเรายีเต้าหู้ขาวพร้อมแล้วนะคะ เราก็พักไว้ก่อนค่ะ เรามาเตรียมมะเขือเทศกันบ้างนะคะ เราก็จะผ่าครึ่งแบบนี้ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักมะเขือเทศไว้นะคะ เรามาโขลกน้ำพริกกันบ้างค่ะ เราก็จะนำพริกแห้งใส่เข้าไปในครกเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เพื่อให้โขลกง่ายแล้วก็ไม่กระเด็นนั่นเองนะคะ ในการโขลกน้ำพริกนะคะ เราจะโขลกแค่หยาบๆนะคะ เราจะไม่ให้ละเอียดมากค่ะ แค่นี้ได้แล้วนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ จากนั้นนำน้ำพริกที่เราโขลกนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ เมื่อผัดน้ำพริกหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่โปรตีนที่เรายีไว้นะคะ ใส่เข้าไปผัดเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้หอมๆเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศเข้าไปแล้วก็ผัดต่อค่ะ ผัดต่อไปจนมะเขือเทศสุกนิ่มเลยนะคะ พอมะเขือเทศสุกนิ่มดีแล้วนะคะ เรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวเราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราโขลกน้ำพริกนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องปรุงไปชิมไปค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นนะคะ แล้วก็ผัดจนน้ำงวดอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ทานคู่กับผักสดต่างๆนะคะ แตงกวาถั่วฝักยาว หรือว่าจะทานกับผักต้มก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ น้ำพริกอ่องเจค่ะ ได้กลิ่นอายของอาหารเหนือนะคะ จะทานคู่กับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยถูกใจแน่ๆเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ เมนูน้ำพริกอ่องเจค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ